งานเข้า บิ๊กป้อมคุกคามสื่อเดินหน้ายื่นสอบผิดจริยธรรมร้ายแรง งานเข้า บิ๊กป้อมสภาวิชาชีพ สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยออกแถลงการชี้ชัดคุกคามสื่อเดินหน้ายื่นสอบผิดจริยธรรมร้ายแรง วันที่ 17 สิงหาคม 67 สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย และสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยได้ออกแถลงการเรื่องการใช้อำนาจคุกคามสื่อมวลชนขณะปฏิบัติหน้าที่รายงานข่าว ระบุว่าตามที่ได้เกิดเหตุการณ์คุกคามสื่อมวลชนในระหว่างการปฏิบัติงานสัมภาษณ์พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นหนึ่งในรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภายหลังรับทราบมติการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวาระการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 67 ซึ่งองค์กรสื่อมวลชนต้นสังกัดและองค์กรวิชาชีพสื่อมวลชนได้ออกแถลงการปกป้องการทำหน้าที่ตามหลักจริยธรรมวิชาชีพสื่อมวลชนและแสดงความกังวลต่อพฤติกรรมดังกล่าวไปแล้วนั้นซึ่งภายหลังได้รับทราบข่าวสารการดำเนินการติดต่อชี้แจงจากทีมงานหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐโดยให้เหตุผลว่าเป็นการพูดคุยหยอกล้อกันเล่นด้วยความคุ้นเคยกันมาอย่างยาวนานกันผู้สื่อข่าวสายความมั่นคงรายดังกล่าวนั้น สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยได้ติดตามตรวจสอบด้วยความห่วงใยแล้วเห็นว่าจากคลิปภาพเหตุการณ์ยืนยันอย่างชัดแจ้งว่าเป็นการแสดงอาการโกรธเกรี้ยวในลักษณะคุกคามผู้สื่อข่าวที่ตั้งคำถามสัมภาษณ์ในช่วงเวลาดังกล่าวซึ่งเป็นเรื่องที่เกินกว่าปกติวิสัยของการพูดคุยหยอกล้อกันด้วยความคุ้นเคยตามที่ทีมงานของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวอ้างและพยายามให้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ยุติลงซึ่งหากสังคมปล่อยผ่านเรื่องราวดังกล่าวไปเฉกเช่นที่เคยมีการให้สัมภาษณ์ดูแคลนสื่อมวลชนว่าจบมาจากสถาบันการศึกษาใด เพื่อส่งผลต่อการด้อยค่าการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนนั้น สภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยและสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยจะดำเนินการยื่นตรวจสอบด้านจริยธรรมว่าการกระทำดังกล่าวอาจเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการพุทธศักราช 2563 อย่างน้อย 2 ข้อได้แก่ประมวลจริยธรรมข้อ 12 ต้องเคารพสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลของผู้อื่นไม่แสดงกิริยาหรือใช้วาจาอันไม่สุภาพและข้อ 13 ต้องไม่แสดงอาการข่มขู่อาฆาตมาตร้ายหรือใช้กำลังประทุษร้ายต่อบุคคลอื่นเพื่อจรรโลงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ของการทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทยและเป็นการปกป้องการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนต่อไป บิ๊กป้อมสายตรงนักข่าวสาวเคลียร์ดราม่าหยุมหัวบอกไม่มีเจตนา บิ๊กป้อมสายตรงนักข่าวสาวเคลียร์ดราม่าหยุมหัวบอกไม่มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจปกติชอบแหย่สื่อคุ้นเคยเป็นประจำอยู่แล้ว วันที่ 16 สิงหาคม 67 มีรายงานว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ พปชร ได้ให้พลเอกณัฐอินทรเจริญอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นน้องรักของพลเอกประวิตรโทรศัพท์สายตรงมาถึงผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งจากกรณีที่เกิดพลเอกประวิตรใช้มือฟาดไปที่ศีรษะจนต่อมาสมาคมนักข่าวออกแถลงการแสดงความกังวลพร้อมระบุว่าเป็นการคุกคามและใช้ความรุนแรงกับสื่อหลังตั้งคำถามกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้รับโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีโดยพลเอกณัฐกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวทางพลเอกประวิตรไม่ได้ตั้งใจหลังจากนั้นได้ส่งสายโทรศัพท์ให้พลเอกประวิตรได้พูดคุยโดยพลเอกประวิตรได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าตนเองไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยเพราะปกติแล้วตนเองก็ได้พูดล้อเล่นและอย่าเล่นกับผู้สื่อข่าวที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นประจำอยู่แล้ว